เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Soul Land The New World นะครับทุกคนครับโอ้โหโคตรอลังการเลยว่ะ คือภาพมันแบบน่าเล่นมากกับเกมที่แบบโอ้โหดูดิทุกคนครับ โอ้พอครับ <laughs> เราชื่นชมแค่นี้พอทุกคนอ่ะทีนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะทุกคนนะสำหรับการเลือกตัวละครในการที่เราเนี่ยจะไปเล่นนะครับตัวละครเนี่ยจะมีทั้งหมดนะครับสอง สี่ หกอาชีพนะครับตัวนี้เนี่ยจะยังไม่มานะทุกคนนะก็คือจะต้องเลเวลห้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็สำเร็จภารกิจนะครับวิญญาณยุทธที่สองนะสามารถปลุกวิญญาณยุทธที่สองตัวเองได้นะครับอ่ะก็คือเราเนี่ยจะสามารถเลือกตัวละครหรือว่าเลือกอาชีพเนี่ยนะในช่วงต้นเกมเนี่ยได้แค่เท่านี้นะครับสอง สี่ หกอาชีพนะครับอ่ะเรามาเริ่มทำความรู้จักกับอาชีพแรกกันก่อนนะครับอาชีพแรกเนี่ยมีนามว่าพยัคฆ์ขาวนะครับทุกคนพยัคฆ์ขาวเนี่ยนะครับผมบอกเลยความสามารถของเขาเนี่ยคือ เป็นสายแท้งให้กับทีมได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นระยะประชิดนะฮะเน้นการโจมตีเนี่ยไปทางด้านหน้าอ่าเพราะฉะนั้นเราจะโจมตีทางไหนเนี่ยเราต้องหันทางนั้นนะแล้วก็มี แอล อี เนี่ยรอบๆนะแต่ว่าไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็มี skill ยั่วยุเนี่ยทำให้มอนเนี่ยสามารถมารุมเราได้ประมาณว่าเป็นอ่าถ้าเทียบกับเกมอื่นเนี่ยก็คือ Knight ดีๆนี่เองนะทุกคนอ่าแล้วก็มี buff นะครับเพิ่มโล่เด้งเลือดให้กับตัวเองด้วยนะครับเหมาะเป็นแนวหน้าของทีมที่สุดเลยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ อ่าไม่ได้ damage จัดจ้านขนาดนั้นแต่ก็บอกว่า ทุกคนต้องการ <laughs> ไม่แพ้กับอาชีพที่เป็นสาย support นะครับอ่า damage เนี่ยจะไม่ค่อยสุดหรอกพวกเนี้ยแต่ว่าจะแทงได้ เป็นแบบยังไงคือลงได้ทุก content เอางี้ดีกว่าเออมาและอาชีพต่อไปนะครับนั่นก็คือย่าเงินครามนะครับตัวนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าถังซานนะหลายๆคนก็เรียกกันแบบนั้นแต่ว่าอ่ะคือแบบผมก็ไม่ได้ติดตามซีรีส์หรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ก็มันเท่อะนะมันเท่จริงๆอาชีพเนี้ยผมก็สืบค้นข้อมูลนะครับก็เป็นสายควบคุมนะครับแบบ เอ วี นั่นเองครับเล่นค่อนข้างจะยากแต่ก็เก่งนะเพราะว่าความยากของถังซานเนี่ยก็คือสี่ดาวโอ้โห ถามว่าเล่นได้ไหมสำหรับมือใหม่เนี่ยผมบอกว่ามันก็เล่นได้แหละคือมันก็เล่นได้ทุกอาชีพแหละนะเออแล้วแต่คนอยากจะเล่นนะครับแต่ว่าความสามารถของเขาเนี่ยเป็นโจมตีระยะไกลนะครับมี ซี ซี ใส่ศัตรูเยอะนะเล่นได้ทุก content เหมือนกัน พี วี อี พี วี พี เนี่ยได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พี วี พี สามสามก็เก่ง พี วี พี แบบเต็มระบบก็เก่งนี่ครับสร้าง damage พิษได้ด้วยนะคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่นเป็นตัวหลักเลยนะครับสำหรับอาชีพย่าเงินครามหรือเขาเรียกกันว่าถังซานนั่นเองทุกคน อ ก็ลองไปเลือกเล่นกันดูแล้วกันนะครับ สามารถเลือกได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายนะครับ อาชีพต่อไปกระต่ายอรชรนะครับ กระต่ายอรชรเนี่ยผม เห็นแล้วก็แบบว่าน่ารักกันนะ โอ้โห น้องคือแบบน่ารักเลยนะครับอ่ะความสามารถนะครับ การโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นอาชีพที่โจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ แล้วก็มี combo ต่อเนื่อง มี ซี ซี stun นะครับ damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับ บอกก่อนว่ารุนแรงเลยนะ พี วี พี จะเก่งมากนะครับ แต่ว่าจะบอบบางนะครับเป็นอาชีพที่โจมตีแรงนะครับ ก็แลกมาด้วยการป้องกันที่ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ต้องก็ต้องแลกอะนะ ก็ต้องนะ เออ อ่า ถือเป็นตัวละครถ้าเทียบกับเกม MOBA เนี่ย ก็เป็นตัว carry อะฮะ ตัวแบกทีมอะเออ นะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยไม่มีการ stun นะ บอกก่อนนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ ต้องระวังในการเล่น พี วี พี เนี่ย ถ้าคือแบบจะบอกไงอะ คือถ้าเกิดเราเจอ stun เนี่ย อาจจะตายได้เลยนะครับ เพราะว่าน้องบอบบางไง เออ ต้องระวังตรงนี้ให้ดีๆ อ่ะ อาชีพต่อไปเนี่ยครับ อันอาชีพที่จะบอกว่า ไม่ว่าจะคอนเทนต์ไหนเนี่ยก็ขาดอาชีพนี้ไม่ได้นะ นั่นก็คือหอแก้วเจ็ดสมบัตินั่นเองนะทุกคน หอแก้วเจ็ดสมบัติเนี่ยจะเป็นตัวที่ทุกคนเนี่ยต้องการมากนะครับ เพราะว่าเป็นอาชีพที่ support ทีมนะครับ เล่นง่ายเห็นไหมสองดาวเองนะครับ ก็บอกเลยว่าไม่มีตัวไหนแทนได้ตัวนี้ครับเป็นตัวเดียวนะครับที่เป็น support ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะทั้งหกอาชีพเนี่ยนะครับ มีตัวนี้ตัวเดียวเลย น้องหอแก้วเนี่ยที่เป็นตัว support นะครับ และเป็นตัว heal ตัว support ให้ทีมนะฮะ <laughs> อ่ะแล้วก็น้องเนี่ยมี skill ชุบชีวิตด้วยนะครับใครอยากจะเล่น support เนี่ยก็แนะนำตัวนี้นะ ความสามารถเนี่ยการโจมตีระยะไกลเนี่ยครับ support นะ หรือจะได้ทั้ง damage และ support ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเล่นสายไหนนะ มันยืดหยุ่นอ่ะอ่ะความสามารถในการ support เนี่ยก็จะมีทั้ง heal นะครับ แล้วก็มี buff โล่นะครับอ่าเล่นได้ทุกคอนเทนต์ด้วยนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าน้องเป็นอาชีพเดียวที่ไม่มีอาชีพไหนแทนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี วี อี พี วี พี เนี่ยยังไงก็ขาดไม่ได้แน่นอนนะ ใครที่ชอบเล่นสาย sup แต่แนะนำว่าอาชีพเนี้ยดีครับอ่ะต่อไปนะครับนั่นก็คือนี่พญาหงส์เพลิงอสูรนะครับ เป็นอาชีพที่ จะบอกว่าเป็นอาชีพที่โคตรเก่งเลยก็ว่าได้นะสำหรับ damage เนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลย ถ้าเปรียบกับเกมอื่นเนี่ยก็คือน้องเวทดีๆนั่นเองนะทุกคนนะสำหรับอาชีพนี้เนี่ยความสามารถนะครับจะใกล้เคียงกับนักเวทในเกมอื่นๆเลยนะครับคือเหมือนกันเลยนะแล้วก็ skill เนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะครับรูปแบบการโจมตีเนี่ยจะเป็นนกนะครับมี เอ โอ อี และ burst damage ได้ดีเลยนะครับมีแรงด้วยแล้วก็มี stun ลด cooldown ด้วยนะครับทำให้ damage ที่ปล่อยออกไปเนี่ยเป็นวงกว้างแล้วก็เป็น skill หมู่ด้วยนะ พี วี พี เนี่ยสามสามเนี่ยโอ้โหสบายเลยครับ พี วี อี นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับสายที่เป็นแบบ เอ โอ อี หรือว่าอะไรพวกนี้คือมัน จะบอกว่าไง มันเก็บรีเวลง่ายอยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็ต้องอาชีพนี้เลยนะ ใครที่ชอบเนี่ยไม่พลาด ผมก็คิดว่าผมอาจจะไม่เล่นน้องหอแก้วก็มาเล่นอาชีพนี้แหละนะพญาหงส์เพลิงอสูรเนี่ยเล่นง่ายนะครับ เล่นไม่ได้ยากด้วยนะ ทุกคน อ่ะ ต่อไปนั้นก็คือน้องแมวนะครับ วิวานโลกันนะอ่ะ เป็นอาชีพที่แบบว่าจะบอกว่าคือ assassin ของเกมอื่นๆเลยนะครับสำหรับสายอาชีพนี้จะคล้ายๆ assassin นะ แล้วก็ความสามารถของน้องเนี่ยจะโจมตีด้วย skill นะครับ สามารถดูดเลือดได้นะครับ แล้วก็เสกร่างโคลนเลียนแบบ skill จะอ่าอิงจากร่างแยกนะทุกคน อ่าแล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบสายพลิ้วๆเลยนะครับ ใครที่เล่นสายพลิ้วเนี่ยผมแนะนำว่าอาชีพนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าน้องเนี่ยใช้ทุนประมาณนึงเลยนะ คือมันเป็นทุกเกมเว้ยทุกคนที่ใครเล่น assassin เนี่ยมันจะต้องมีทุนเติมนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นไม่เก่ง <laughs> ลองดูแล้วกันนะครับ ใครชอบก็เรียกน้องไปเล่นได้นะสำหรับผมนะถ้าผมจะให้แนะนำสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้เติมเยอะนะครับ แล้วก็อยากจะเล่นสายฟรีหรือว่าสายทุนน้อยเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เล่นตัวนี้เลยครับ มันเล่นได้เว้ยทุกคน คือมันเล่นได้ทุกคอนเทนต์เลย หรือว่าถังซานของเรานั่นแหละ มันเล่นได้หมดเลยนะครับ คือมันมี เอ โอ อี แล้วก็ ซี ซี ในตัวเนี่ย คือมัน มันผมว่ามันก็เล่นได้แหละนะครับ แล้วก็ต่อไปนั้นก็คือหอแก้วเจ็ดชั้นนะครับ นี่น้องตัวนี้เลยนะครับ support โอ้ใครที่เล่น support เนี่ยก็นะอาจจะถูกใจอาชีพนี้นะครับ เพราะว่าเป็นอาชีพเดียวเลยที่แหมยังไงผมก็โดดเด่นนะครับ <laughs> และสุดท้ายนะครับนั่นก็คือพญาหงส์เพลิงอสูรเนี่ยเป็นอาชีพเดียวที่ damage จัดจ้านมากๆนะแล้วเล่นง่ายนะ เล่นได้ทุกคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็น พี วี อี พี วี พี เนี่ยคือได้หมดเลยนะครับโรงหออะไรพวกนี้สบายเลยทุกคน ผมก็เลยแนะนำว่าเป็นอาชีพทั้ง สาม อาชีพนี้นะครับที่จะเล่นสำหรับสายทุนน้อยได้นะครับสำหรับใครที่เป็นทุนหนาๆเนี่ยคือมันได้ทุกอาชีพอยู่แล้วนะอันเนี้ยเราไม่ห่วงนะครับเราห่วงคนที่แบบว่าไม่ได้มีทุนหนานะอย่างน้องๆหนูๆเนี่ยที่แบบว่าเออไม่ได้มีเงินเติมนะครับก็คือแบบอ่ามาเล่นเอาสนุกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเล่นพวกนี้ได้เหมือนกัน ก็ลองไปดูนะครับลอง adapt กันดูนะ เพราะว่าแต่ละอาชีพเนี่ยบอกก่อนนะครับว่าเกมเนี้ยมันคือมันต้องอิง อิงปาร์ตี้เป็นหลักดีกว่าเออมันอิงปาร์ตี้อ่ะคือจะให้แบบว่าลงลงหอร้อยชั้นแล้วมีแต่น้องหอแก้วอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ไหวป่ะ <laughs> เออแล้วใครมันจะเป็นตัว damage เป็นตัวแท้งอ่ะเออมันก็ต้องมีผสมผสมกันเข้าไปนะแล้วก็คือในเกมเนี่ยเมื่อเรเวลไปสักระยะหนึ่งเนี่ยห้าสิบเอ็ดหรือไงเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้นะครับว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนสายเป็นสายอาชีพไหนนะแต่ว่าของเนี่ยอาจจะต้องหาใหม่นะอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเกมเนี่ยเขาออกแบบมาประมาณนี้อ่ะเราก็จะสามารถเล่นได้ทุกสายนั่นแหละนะครับเมื่อเราเลเวลถึงแต่ในช่วงต้นเกมเนี่ยผมแนะนำว่าพญาหงส์เพลิงนะครับก็ไปหอแก้วเจ็ดสมบัตินะครับหรือจะเป็นถังซานหรือว่าย่างเงินครามนะครับอ่ะก็ลองไปเลือกเล่นกันดูแล้วกันนะทุกคนสำหรับวันนี้นะฮะผมก็มาแนะนำทุกๆคนได้ประมาณนี้นะถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันในคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ผมก็จะพยายามหานะครับข้อมูลเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้รู้กันนะอ่าสำหรับวันนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันนะครับ ทุกคนเจอกัน ส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผม ขอเลือกน้องหอแล้วกันนะ